สวัสดีครับ ผมบางแวคนหน้าตาดีแห่งเมืองปัตตานีนะครับ วันนี้ฤกษ์งามยามดีของชาวจังหวัดปัตตานีนะครับ บางแวมีรายการดีๆ ที่จะมอบมาอาจจะมอบให้ทุกท่านได้ได้ชมกันนะครับ คือรายการ ไทเอส วาไรตี้ ไทเอส วาไรตี้ มีในเรื่องอะไรนำเสนอดีๆนะครับ ในช่วงบ่ายๆวันนี้นะครับสำหรับวันนี้บางแวมีนำเสนอในเรื่องของกาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟเพื่อสุขภาพเชื่อว่าทุกท่านในณขณะนี้ทุกคนมีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อเข่าเสื่อมความดันเบาหวานไขมันคอเลสเตอรอลโอ้สารพัดเรื่องเลยคือทุกสิ่งทุกอย่างนี้ก็คือเกิดขึ้นจากอาหารที่เรากินนะครับ ในวันนี้บางแวก็เลยนำเสนอว่า วันนี้บางแวมีสินค้ามานำเสนอนะครับก็คือกาแฟไทยเอสเปรสโซ่นะครับเป็นกาแฟสมุนไพรนะครับอ่าเป็นกาแฟสมุนไพรมีส่วนผสม สิบเก้า ชนิดนะครับ ในตัวผสมนั้นว่ามีอะไรบ้างมีในไม่ว่าในเรื่องของกระชาย ในเรื่องถั่วขาว ในเรื่องของเมล็ดองุ่นคือในเรื่องใบแปะก๊วย ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่บางแวกล่าวมานี้คือเป็นเรื่องของอ่าสุขภาพทั้งนั้นเลยครับ เราหลีกเลี่ยงในการกินยาที่เป็นสารเคมีนะครับในการรักษาโรคของเรานะครับ วันนี้บางแวจะชงให้ดูว่าเอ๊ะกาแฟไทยเอสเปรสโซ่จะกินอย่างไร กินแล้วได้สุขภาพอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวบางแวจะมีในเรื่องของว่ากินแล้วผลที่ตามมาคืออะไร บางแวเป็นอะไรก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวบางแวจะลองชิมให้ดูหนึ่งซองนะครับ เพื่อความเอ่อเรียกว่าเรียกน้ำย่อยนะครับเดี๋ยวบางแวจะตัดให้ดูในหนึ่งซองนะครับ ในหนึ่งซองกับน้ำร้อนอุ่นๆก็ได้นะครับ แต่ว่านี่คือบางแวใช้น้ำร้อนนะครับ เพราะมีความรู้สึกว่าวันนี้อากาศบ้านเราฝนตกฟ้าร้องทุกวันนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับสุขภาพก็มีมาในเรื่องภูมิแพ้ด้วยนะครับ บางแวก็ชงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองกินให้ดูว่ามันสุดยอดสักขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวติดตามดูให้ดี อย่ากระพริบตานะครับ มีช่วงนาทีทองด้วยนะครับ ใครที่ได้ชมวันนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ภายในคนละห้าไลค์ก็พอแล้วนะครับ อย่างต่ำๆก็คือห้าไลค์นะครับ ย้ำห้าไลค์แล้วก็ inbox เข้ามาหาบางแวนะครับ จะมีของแถมทันที สั่งสามกล่องวันนี้นะครับ หนึ่งพัน บาท ปกติ สามร้อยเก้าสิบ บาท หรือว่าจะเอาซื้อ สามร้อยเก้าสิบ บาท ก็ส่งบริการส่งถึงที่นะครับ ส่งถึงบ้านนะครับ ส่งถึงบ้านย้ำส่งถึงบ้านนะครับ ไม่รบกวนไปรษณีย์บางแวไปส่งถึงบ้านในจังหวัดปัตตานีนะครับ ในรู้ในเรื่องของกาแฟวันนี้ เดี๋ยวจะลองชิมเลยตอนนี้กำลังอุ่นๆหอมๆนะครับ หอมมาก คือยังไม่ทันได้ดื่ม โคตรฟินเลยยังไม่ได้นะดื่มเดี๋ยวจะดื่มให้ดูนะครับ ตอนนี้ชงก่อนนะเรียกน้ำย่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งกินข้าวเหนียวเสร็จๆเพื่อจะให้ป้องกันในเรื่องของโรค กรดไหลย้อนนะครับตอนนี้จะย้อนยังไงลองดูนะครับเดี๋ยวบางแวชงอีกทีนะครับเพราะว่าได้แต่กลิ่นก็โอ้โหฟินแล้วฮะอีกหนึ่งนาทีนะครับ จะลองซดให้ดูนะครับสังเกตได้ดีตอนซดนะครับต้องดมกลิ่นก่อน โหยโคตรฟินเลยครับ นี่ยังไม่ได้ดื่มนะเอาเดี๋ยวดื่ม ลืมเลยว่าร้อนเพราะว่าความสดชื่นความหอมกลมกล่อมของกาแฟไทยเอสเปรสโซ่นะครับ นี่แค่ซองเดียวนะครับถ้าเกิดว่าได้ดื่มทุกวันอ่ะจะกระชุ่มกระชวยตอนนี้จะหกสิบแล้วนะครับเชื่อไหมถ้าไม่เชื่อมาดูบัตรประชาชนกับบางแวขอดูส่วนตัวได้เลยนะครับเดี๋ยวจะดื่มอีกดื่มให้หมดแล้วหนึ่งซองนะครับมื้อแรกหนึ่งซองเพื่อสุขภาพของเรานะครับ สดชื่นนะครับ เอาเป็นว่า วันนี้ใครกดไลค์กดแชร์ด่วนเลยนะครับตอนนี้แค่นาทีทองนะครับบริษัทมาจากที่ปัตตานีนะครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปในจังหวัดปัตตานีไม่ว่าจะเป็นร้านขายส่วนมินิเซเว่นซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะครับแต่ว่าราคาอาจจะแพงกว่ามาซื้อกับบางแวนะครับสามร้อยเก้าสิบ หนึ่งกล่องส่งถึงบ้านส่งฟรีนะครับส่งทันที แชทเข้ามานะครับทัก inbox เข้ามานะครับแล้วก็ สามารถ ซื้อในราคาลดด้วยนะครับสามกล่อง หนึ่งพัน บาทยังไม่พอสามกล่อง หนึ่งพัน บาทยังไม่พอนี่ยังมีแถมห้าซองด้วยนะครับสามกล่อง หนึ่งพัน บาทจัดเต็มเลยนะครับวันนี้เป็นวันสบายๆของพวกเรา นั่งทำงานอยู่นะครับก็จัดเลยนะครับสามกล่อง หนึ่งพัน บาทแถมทันทีห้าซองส่งฟรีส่งถึงบ้านเก็บเงินปลายทางได้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดทักมาส่วนตัวได้เลยครับถ้าทักไปที่อื่นไม่ส่งนะครับต้องทักหาบางแวเท่านั้นนะครับก็วันนี้ก็ เพื่อ จะไปดูยอดไลค์ที่กดไลค์กดแชร์ก็สามารถ ติดตามได้นะครับในในช่อง YouTube ไทย เอส วาไรตี้ นะครับมีกันทุกวันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้บางแวมีนำเสนอในช่อง YouTube ทุกวันนะครับมีกันทุกวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถทักหาบางแวได้นะครับ สามกล่องอย่าลืมนะครับ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นและแถมอีกห้าซองใครที่อยู่ในรายการตอนนี้รีบกดกันเข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ